ตอนนี้ขนมก็ได้แล้วนะคะ มันลอยแล้ว เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักใส่กะทิเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันลอยแล้ว สวยไหมคะ ขนมบัวลอยคุณป้า เห็นไหมคะ เนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้คุณป้ากลิ่นจะพามาทำบัวลอยค่ะ บัวลอยสามสีนะคะ ก็มีดอกอัญชันค่ะนะคะ มีดอกอัญชัน แล้วก็มีน้ำฟักทองนะคะ แล้วก็สีขาว จะทำสามสีค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะพามาทำน้ำกะทิก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูคุณป้าทำน้ำกะทิค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทิกันเลยนะคะ คุณป้าก็เอาใบเตยลงค่ะ วันนี้จะเอากะทิใส่แค่กล่องเดียวนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วคุณป้าก็เปิดไฟนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะใส่น้ำ ทำน้ำกะทิบัวลอยค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอากะทิใส่ทีหลังอีกก็ได้นะคะ ทำไม่เยอะค่ะ เกลือนะคะ คุณป้าจะใส่เกลือนะคะ เกลือใส่แค่นี้ค่ะ นะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลคุณป้าจะใส่สักสามช้อนก็พอ เนี่ยค่ะ สามช้อนกินข้าวเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้มันเดือดค่ะนะคะ รอให้น้ำกะทิเดือดนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะมาแนะนำดอกอัญชัน นี่ค่ะ ดอกอัญชัน นี่นะคะ ดอกอัญชัน ฟักทองนี่คุณป้าใช้ปั่นเอานะคะ ใช้ปั่นนี่ค่ะ น้ำฟักทองใช้ปั่นเอานะคะ นี่ดอกอัญชัน ดอกอัญชันป้าก็เอามาแช่น้ำแล้วก็บี้บี้ค่ะ นี่ไส้ขนมนะคะ นี่ไส้ขนม ที่ไส้ขนมที่ป้าทำไปขนมงานนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ เพราะว่ามันใช้ได้ด้วยกันได้ แล้วก็แป้งค่ะ แป้งข้าวเหนียวหมดเลยค่ะ ไม่ได้ใช้แป้งข้าวเจ้าเลยนะคะ แป้งข้าวเหนียวถ้วยหนึ่งนะคะ อย่างละถ้วยนี่ นี่ก็ถ้วยหนึ่ง ถ้วยตวงนี่แหละค่ะ ที่คุณป้าเคยเคยบอกนี่แหละค่ะ อย่างละถ้วยนะคะ เป็นข้าวเหนียวหมดเลยค่ะ นะคะ คุณป้าก็จะทำน้ำกะทิให้มันเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะมาต้มบัวลอย มาทำปั้นบัวลอยต้มเลยนะคะ ยุงเยอะมากเลยค่ะหน้าระเบียง <laughs> คุณป้าทำกลางคืน ลูกชายเขาเลิกจากทำงานมาเขาก็มาถ่ายให้ ได้ทำตอนเย็น นะคะ นี่ค่ะ บัวลอยคุณป้าปกตินะคุณป้าจะใส่ขิงด้วยค่ะ นะคะ แต่วันนี้คุณป้าไม่ได้ใส่ คุณป้านี่ไม่ได้ซื้อมานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าน้ำบัวลอยเสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักไว้ ตักไว้แล้วก็จะ ทำแป้งต่อเลย ไม่ต้องให้มันแตกมันหรอกค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องให้แตกมันนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าป้าทำบัวลอยนะคะ พ่อป้าทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเวลาเราจะทานนะคะ ป้าก็จะเอากะทิสดใส่อีก ให้มันข้นๆ จะได้อร่อย นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตักตักออกพักไว้ในหม้อเลย นี่ค่ะ ตักพักไว้ในหม้อเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่คุณป้าปั้นบัวลอยต้มนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะผสมแป้งนะคะ เดี๋ยวผสมแป้งสีขาวก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็เอามือขยำค่ะ ก่อนจะทำอาหารทุกครั้งนี่ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือทุกทุกครั้งเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราจะมาทำขนม นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม คั้นไปเรื่อยๆค่ะ จนมันเหนียวนู่นล่ะค่ะ พอมันเหนียวแล้วก็เอาไว้ก่อน แล้วก็ไปทำ น้ำฟักทอง แล้วก็น้ำอัญชันนะคะ นี่ค่ะ คั้นไปให้มันได้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ถ้าไม่พอเราก็ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำบัวลอยนี่มันไม่ยากหรอกค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ใส่ขาวก็ได้แล้ว เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะได้ทำสีอื่นเลย นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้สีขาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้สีขาวแล้ว นี่ค่ะ นวดให้มันนิ่มเลยค่ะ เวลาเราปั้นใส่ไส้มันง่ายนะคะ เดี๋ยวมาทำน้ำดอกอัญชันเลย เทน้ำดอกอัญชันลงเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สีสวยเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ป้าทำไม่เยอะละค่ะ ทำอย่างละถ้วยแบ่ง นะคะ นี่ค่ะ สีสวยไหมคะ นี่ แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะ ถ้าเราทำบัวลอย เราไม่ต้องเอาใส่แป้งข้าวเจ้า ไม่ต้องใส่แป้งอะไรเลย ใส่แต่แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนี่เห็นไหมคะ สีสวยไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เรานวดให้มัน มันแบบจะได้ปั้นง่ายๆเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะมาทำน้ำฟักทองเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สีดอกอัญชัน นี่ค่ะ ถ้วยหนึ่งเราก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ แป้ง อันนี้สีฟักทองนะคะ นี่ค่ะ ลงเลย นี่ค่ะ สีเหลือง เราใช้สีธรรมชาติล่ะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เทน้ำเยอะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยแล้ว ป้าหนักมือไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ หนักน้ำไปนิดนึง นี่ค่ะ นิ่มๆไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนคุณป้าจะปั้น ลงกระทะนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเริ่มปั้นบัวลอยเลยนะคะ บัวลอยป้ามันลูกใหญ่หน่อยนะคะ เพราะคุณป้าใส่ไส้ นี่ค่ะ ใส่ไส้ด้วยนะคะ บัวลอยใส่ไส้ เดี๋ยวถ้ามันลอยก็ตัก ขึ้นใส่หม้อเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลงเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บัวลอยใส่ไส้นะคะ ของคุณป้า ปกตินี้ถ้าคุณป้าทำนะคะ คุณป้าก็ จะเอาหลายๆไส้ค่ะ แต่วันนี้ ป้าทำไส้เดียวค่ะ นะคะ เพราะว่าเราไม่มี ไม่มีเตาหลายอันมันก็ทำไม่ได้ ค่ะ ค่ะ ลงเลย ถ้ามันลอยแล้วก็ค่อยเอาขึ้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก่อนนี้ป้าคุณป้าทำบัวลอยเวียดนามนะคะ มันจะมีน้ำ มันจะมีขิงด้วย แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะ แล้วก็ใส่งาคั่วด้วย นี่นะคะ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ สงสัยคุณป้าจะทำแป้งเยอะไปไส้น้อย นี่ค่ะ นะคะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ถ้าเราจะทำขนมนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ค่อยมาทำ ถ้างั้นเราก็ใส่ถุงมือ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวปั้นไปเรื่อยๆให้มันครบสามสีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ตอนนี้ขนมก็ได้แล้วนะคะ มันลอยแล้ว เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักใส่กะทิเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันลอยแล้ว สวยไหมคะ ขนมบัวลอยคุณป้า เห็นไหมคะ เนี่ย ตะแกรง <laughs> น่าสงสารเนาะ อ่ะ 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 โอ้ย ตะแกรง นี่คุณป้าจะตักใส่กะทิเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่กะทิเลยนะคะ น่ากินเนาะ ใส่เลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นบัวลอยใส่ไส้ค่ะนะคะ คุณป้าเคยทำขายค่ะนะคะนี่ค่ะ เป็นบัวลอยใส่ไส้ นี่ค่ะ นะคะ พอเราตักใส่ถ้วยนะคะ ก็มีมะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็มีงาคั่วใส่จะอร่อยมาก เดี๋ยวคุณป้าจะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ คุณป้าก็ทำบัวลอยใส่ไส้ เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม คุณป้ากลิ่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะคะที่ดูคลิปป้ากลิ่นทำ ขนมบัวลอยจนจบนะคะ สวยไหมคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเรามาทานบัวลอยด้วยกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณป้ากลิ่นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ